งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกาต้องที่นี่นะคะกับ Survivalthailand นะคะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะทุกคน นี่ก็คือมีด Rambo First Blood Part ทู หรือ Rambo ภาคสองนั่นเองนะทุกคน เห็นไซส์กล่องนะคะ กระทัดรัดแบบนี้นะคะทุกคนจะบอกว่า งานสวยมากเลยนะคะทุกคน สวยยังไงไปชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน และนี่ก็คือกล่องของ Rambo Part ทู นะคะ First Blood Part ทู นะคะ นี่เลยค่ะ งานดีๆนะคะ งานสวยๆนะคะที่ อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Rambo นะคะ ที่ Sylvester Stallone นะคะ ใช้ในการแสดงภาพยนตร์นะคะ นี่ Sylvester Stallone Signature Edition นะคะ กล่องเขานะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ความยาวของมีดนะคะ สเปคเขาก็จะบอกที่กล่องมาให้เลยนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบจุดแปดสาม นิ้วนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้า นิ้วนะคะ handle ยาว สี่ นิ้วนะคะ top grain นะคะ แล้วก็มีซองมาให้ด้วยนะคะ ไป ไปชมข้างในกันดีกว่า นี่ แกะออกมานะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ มีดเขา น้ำหนักใช้ได้เลยนะคะทุกคน เห็นแบบว่าเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ด้วยขนาดความยาวของใบมีดเขาอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือความยาวของใบมีดนะคะ อยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ความยาวรวม สิบ นิ้วนะคะ นิดๆนะคะ สวยมากเลยนะทุกคน จะทำไงให้เห็นอะ คือความยาวของใบมีดเนี่ย คือใบสวยมากเลยอะ จะทำยังไงให้เห็นอะ จะทำยังไงให้เห็นใบมีดสวยๆ นี่ ใบสวยมาก คือเป็นเหมือนกริชนะคะทุกคน เป็นคมสองด้านอย่างนี้นะคะ เป็นมีดแบบทรงปลายแหลม เป็นคมสองด้าน คือดีมากเลย อันนี้คือแบบว่า คือเป็นแบบขึ้นรูปมาด้วยอันเดียวกันเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยทั้งมีดคือแบบ ไม่มีรอยต่อ คือขึ้นรูปมาเป็นอันเดียวกันเลยเนี่ย นะคะ เป็นหอกก็ได้นะคะทุกคน พุ่งเนาะ เขาก็เดี๋ยว เดี๋ยวจับไป เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่นะ เดี๋ยวเขาจะปิดกั้นการมองเห็นอีก ขว้างลักษณะแบบเป็นแบบเหมือนเป็นพุ่ง เป็นหอกอะไรแบบนี้ คือ คมมีดสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยจริง สวยจัง สวยจริงๆ สวยไม่มีที่ติ เขามี ซองหนังมาให้ด้วย เนี่ย ซองหนังก็เป็นลายเซ็นด้วยนะ นี่ คลิปให้ด้วย คือจะคลิปเข้าขากระเป๋ากางเกงหรือขากางเกงก็ได้ค่ะ เป็นตัวล็อกมีดมาให้ด้วย ลักษณะ เนี่ย เอามีดใส่ตรงนี้แล้วก็ล็อก แต่คือแบบว่าฝักก็ดูดีนะ แต่มีดนี่สวยจริง สวยแบบที่ไม่เคยรีวิวมาก่อน เล่มนี้เราไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะคะทุกคนกับ Rambo ภาคสองเล่มนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน ใครได้ไปยินดีด้วยเลยนะคะ สวยจริงๆ แล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะแบบร้อยเชือกพาราคอนหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ อันนี้เขาเขียนว่า Rambo First Blood Part ทู นี่ค่ะ กับเล่มนี้นะคะ งานสวยๆ ถ้าใครสนใจอยากได้ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Survivalthailand นะคะทุกคน งานแท้งานดีงานนำเข้าจากอเมริกานะคะ และอยากได้รุ่นไหนนะคะ อยากชมรุ่นไหน ทักมาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับ Survivalthailand ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ